สวัสดีค่ะ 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 มา เข้ามา เข้ามา หมู่เจ้ามานั่งฟังกัน ข่อยคิดยากอันคำขึ้นต้นนี่ล่ะ เวลาข่อยสิทักทายทุกคนน่ะ ข่อยสิทักทายว่าจั่งใด หมู่เจ้าเชื่อบ่ อันอื่นน่ะบ่ยากเลย เพราะว่าเวลาที่ว่ามีเรื่องน่ะ มีเรื่องมาจั่งซี้บ่ ถ้าอันใดที่เป็นเรื่องมา ข่อยก็จะนั่ง ปึ๊บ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  โอเค ดู ปึ๊บ แต่ว่ามันจะมาตอนเข้าเรื่องนี่ ข่อยจะคิดยาก อันเนี้ย หลังจากที่ว่าคบหาดูใจกันอยู่เมืองไทย รู้จักกันแบบเกือบ 5 ปี แฟนเพิ่นนี่ก็เลยแบบมาเฮ็ดเรื่องอยู่ไทยแหละ แต่ว่าทุกอันมันจะมีสัญญาแบบว่า สัญญาแบบ สัญญาก่อนแต่งงานแหม เพิ่นก็เฮ็ดนำกัน เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จดทะเบียนอิหยังกัน แล้วก็เอาสาวไทยนี่ไปอยู่เมืองนอกนำ ในการพูดคุยก็คือว่า เพิ่นน่ะบ่อยากให้เมียเฮ็ดงาน สองคนนี่บ่มีลูกนำกันเด้ ฝรั่งนี่ แต่ว่าฝรั่งน่ะมีลูกเก่าอยู่สองคน แล้วก็ผู้หญิงคนไทยนี่ เจ้าของเรื่องนี่ เพิ่นก็มีลูกเก่าสองคนคือกัน แต่ว่าเพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นมีลูกแต่น้อยแหม บัดนี้ตอนนี้ซึ่งเพิ่นอายุ 43 ปี ผัวก็เอาไปอยู่พุ้น เอาไปอยู่เยอรมันนำก็ไป พอไปอยู่อะ มันก็ต้องได้ไปเรียนภาษาเนาะ เพิ่นก็ไปเรียนภาษา ผัวน่ะ ที่จริงอะ ผัวน่ะเป็นคนแบบว่า ขี้หึงนำเด้ ผัวก็อนุญาต แต่ว่าตกลงกันน่ะ คือเธอไปเรียนภาษาได้ แต่ว่าฉันบ่ให้เธอเฮ็ดงานเด้อ เธออยู่บ้านซื่อๆ แล้วก็สิให้เงินเดือนเมียนะ เป็นว่าเธออยู่บ้าน แต่ว่าฉันจะให้เงินเดือนเธอ ค่าอยู่ค่ากินเขาก็จ่าย โดยที่ว่าเธอบ่ต้องไปทำงาน ถ้าเธอทำงาน มันอาจจะได้หลายกว่าอยู่ที่ว่าเฮาอยู่บ้านอยู่ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันก็จะมีค่าอยู่ค่ากินที่ไป มันก็จะมีสังคมสังคังมา สังคมสังเคิง แต่ว่าประมาณว่าบ่อยากให้เมียไปมีสังคม อยู่จั่งซี้แบบว่า แต่ว่าถ้ามีงานไทย หรือว่าเมียอยากไปตลาด ไปเดินซื้อของก็ ฝรั่งก็พาไป ก็บ่มีปัญหา กะตอนแรกนี่ผัวก็ไปรับไปส่ง ไปเรียนภาษา ไปเรียนหนังสือ บัดนี้ผัวอยากให้เมีย เมียก็เลยมาขอแหละว่า ฉันอยากไปเอง เพราะว่าคนอื่นเขาก็ไปเอง บางทีแบบ ฉันบ่อยากไปว่าฟิกๆ น่ะแหม บางทีแบบเอาผัวไปส่งยามกลับเจ้าของ บางทีเจ้าของก็อยากย่างเล่นกับหมู่แหน่ แต่ว่าคันผัวไปรับเลยน่ะ ถ้าผัวไปรับก็คือเจ้าของก็ต้องฟ้าวมาเลยจั่งซี้นะ มันก็เฮ็ดให้บ่มีหมู่เขา คือมาอยู่น่ะ อยู่เมืองที่อยู่น่ะก็บ่มีคนไทยเลย ก็เลยว่าฉันอยากมีหมู่มีพวก ก็มีแต่คนประเทศอื่น ก็โอเค ผัวก็โอเค ตอนเช้าผัวไปส่ง ตอนแลงก็คือมาเอง มันก็บ่แบบว่า มันก็บ่ได้ไปซุมื้อเด้ ไปเรียนภาษา ไปเรียนหนังสือน่ะ มันบ่ได้แบบบ้านเฮาเด้ อาทิตย์หนึ่งไปเรียนอยู่ 3 มื้อจั่งซี้แหม มันก็ไป อันนี้พอเริ่มมีหมู่ ก็เริ่มถามกันไปโรงเรียนเนาะ ก็เริ่มถามกันว่า เธอเฮ็ดงานหยัง ผู้นี้เฮ็ดงานนี่ ผู้นี้เฮ็ดงานนี่ อ้าว แล้วเธอล่ะ ก็ว่าฉันบ่ได้เฮ็ดงาน ฉันอยู่บ้านซื่อๆ เพราะว่าผัวฉันบ่ให้เฮ็ด ก็เลยว่า เอ้า เธอเฮ็ดอิหยังเป็น ก่อนเธอจะมานี่ เจ้าของน่ะเฮ็ดงานนวด นวดธรรมดาแหละ นวดบีบเส้นบีบเอ็นนี่แหม นวดปวดเมื่อยเนี่ย ก็เลยว่า มีฝีมือทางนี้ ก็เลยว่า เธอคือบ่ไปเฮ็ดอีก ก็ว่าผัวฉันบ่ให้ไป ผัวฉันหวงจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ เอ้า บัดนี้ก็พออยู่ต่อมาน่ะ หมู่ก็ชวนไปเฮ็ดงานเรื่อยล่ะ เดี๋ยวผู้นั้นก็ห่อซูชินั่นนี่ไป เจ้าของก็เลยแบบว่า ยามแบบว่าหมู่เนี่ยที่ว่างานพิเศษที่ว่าบ่ไปประจำที่เขาต้องการคน เจ้าของก็พยายามขอผัว แรกๆผัวก็บ่ให้ บัดนี้ผัวก็เลยให้ไป เอาไป ลองไปว่าสิมีหมู่มีหยังซี้นะ เจ้าของก็เลยไป แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งอะ ผัวให้ไปสองเทื่อ ถ้าสิไป ถ้ามีงาน ถ้าบ่มีก็แล้วไป ก็บ่ได้ไปนะ บัดนี้ก็จนว่า บัดนี้ผัวน่ะ ก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะ ผัวมันสิมีแบบ ผัวเจ้าของนี่ บางทีเนี่ย บางอาทิตย์เนี่ยอยู่หมดมื้อเลย อยู่ที่ทำงาน อยู่ บ่แม่น ไปเข้าบริษัทเบิดอาทิตย์ บางอาทิตย์นี่ก็แล้วแต่จั่งซี้นะ บางอาทิตย์ก็แล้วแต่ บ่ได้เข้าเบิด แล้วแต่งานเขา ลาวก็เลยว่า เดี๋ยวข้อยสีตาก่อน บัดนี้ เจ้าของก็เลยแบบ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้อะ ผัวเจ้าของก็จะเข้าบริษัทดู๋ เพราะว่ามันก็ยุ่ง เขาบ่ได้มีหยังเด้ ผัวน่ะบ่ได้มีนอกมีใน เจ้าของก็เลยว่า โอ๊ย ฉันก็เซ็ง ฉันแบบว่า อยากไปเฮ็ดงานนำหมู่จั่งซี้แหม พอดีแบบว่า ที่หมู่เจ้าของที่ไปเรียนนำอะ เขาว่าร้านนวดขาดคน เขาก็เลยว่าให้มานี่นำแหน่ มาซอยแหน่จั่งซี้ เจ้าของก็เคยไปซอยเรื่อย แบบเจ้าของเรียนจบแล้ว พอเริ่มว่าสื่อสารเยอรมันได้ เจ้าของก็แบบว่าเรียนต่อ เรียนต่อจั่งซี้นะ เพราะมันบ่ได้เฮ็ดหยังแหม ถ้าอยู่บ้านก็คือก็นั่ง ก็อยู่ซื่อ บ่มีหมู่บ่มีพวก เดี๋ยวนางก็ไปเรียนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้ บัดนี้ ตั๋วผัวพร้อมว่าเจ้าของสิเรียนต่อ สิเรียนแบบว่าเป็นแนวอาชีพนั่นนี่ เพราะว่าผัวน่ะบ่อยากให้เฮ็ดงานนวด แต่ว่าที่จริงอะเจ้าของลักไปเฮ็ดงานนวด ตั๋วผัวว่าไปเรียน คือแบบว่าทำท่าไปเรียนมา แต่ที่จริงบ่ไป ก็แวบก็ไปเฮ็ดงานนวดว่ามันได้เงินเนาะ ก็ไปเฮ็ด บัดนี้ก็เลยมามีลูกค้าอยู่ผู้หนึ่ง เขาก็มาดู๋ว่าซั่นเถาะ มาดู๋แล้วแบบว่า เจ้าของนี่เป็นคนว่าเอนเตอร์เทนดี ก็เริ่มแบบว่ารู้จักเขา เริ่มรู้จักเขาก็บีบเส้นบีบเอ็นกันไปเนาะ ก็เลยเว้าพูดคุยกันแล้วก็เลยรู้ประวัติเขาว่าเขาอะเป็นเจ้าของกิจการ เขามีธุรกิจ แต่ว่าก็บ่ได้ใหญ่ แต่ว่าก็ถือว่าเข้าขั้นที่ว่ามีเงินน่ะ ส่วนผัวเจ้าของนี่มนุษย์เงินเดือนเด้ แล้วเขาก็บ่มีลูกเต้า เขาก็เป็นโสด แต่กี้เขามีอยู่ บัดนี้ลูกเขาแบบว่าเสียไปจั่งซี้นะ เขาก็เลยบ่มีลูกบ่มีเมีย เจ้าของก็ได้คุยกับเขาก็รู้สึกว่าถูกชะตา ก็มาแบบว่า เจ้าของนี่ หมอนวดนี่ มันก็นวดเป็น หม่องใดเส้นตื่น เส้นนอน เส้นหลับ ก็เลยเฮ็ดนั่นเขา แต่ว่าหม่องที่น้องไปนวดนี่ ก็คืออยู่ในร้านบ่มีดอก แต่ว่าเจ้าสิไปข้างนอกกัน เขาก็บ่ได้ว่าแหม บัดนี้ก็เริ่มแบบว่านัดแนะกันแหม เริ่มนัดแนะกันแบบ ไปแล้วก็คนนี้ก็หน้าตาหล่อเด้ หน้าตาหล่อแล้วก็มีเงิน ก็เริ่มนัดกันไป พอแล้วจากงานนวดนี่ บางเทื่อก็นัดกันไปข้างนอก แล้วก็บางเทื่อบอกผัวว่าไปโรงเรียน เจ้าของก็บ่ไป ก็ไปนำเขา เขาก็ให้เงินเด้ เขาก็ให้เงินก็ซื้อของไว้ นางก็เนียนเด้ นางก็เก็บเงินไว้ นางก็บ่ให้ผัวรู้ บัดนี้ก็จนว่า ลาวนี่ก็ผู้งาม ฝรั่งผู้นี้ก็เลยว่า เธอมาอยู่นำฉันบ่ ถ้าเธอมาอยู่นำฉันนี่ ฉันจะเลี้ยงดูเธอ จั่งซี้นะ เจ้าของแบบไปหลงคารมเขา เจ้าของก็เลยโอเค ฉันจะไปอยู่นำเธอ หมู่เจ้าบัดนี้ มื้อเรื่องมันสิแดง เจ้าของก็ไปโรงเรียนตามปกติ ก็ไปเรียนนั่นเรียนนี่ บัดนี้ เจ้าของก็เลยไปแบบ ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยชวนว่า เขามีงานปาร์ตี้ คือวันเกิดเขา เขาจัดกัน มันก็มีหมู่มีพวกเขา บ่ได้จัดกับครอบครัวเด้ จัดกับหมู่เขาก็เฮฮา เพราะว่าเขาก็อยู่กก แบบว่ามีเงินจักหน่อยจั่งซี้นะ เจ้าของก็เลยไปนำเขา ไปแล้วบัดนี้เมา เมาแล้ว คือแบบว่าถ้าสิเอาผู้หญิงคนนี้มา คือสินั่งรถเมล์มานี่ คือมาบ่ได้ มาบ่ถืก เพราะว่าเมาคัก แต่ว่าคันสิมาส่งนี่ ก็ย้านผัวเขาเห็น ความผู้ชายมันบ่ได้คิดยากเด้ ผู้ชาย เลยตามเลย ก็คือแบบว่า อยู่นำกันแบบว่าค้างคืนเลยแหม จนผัวนี่โทรหาผัว โทรจนว่าแบตเบิด บ่รับโทรศัพท์ ปรากฏว่าตื่นขึ้นอีกเทื่อ จนว่ามันเป็นแบบว่าเที่ยงของอีกมื้อ ผัวนี่นำหาจนแบบผัวว่า สิไปแจ้งตำรวจ ผัวไปนำถามนำผู้นั้นผู้นี้ เขาก็บ่เห็นแบบ มีบางคนรู้แต่ว่าเขาบ่เว้า เขาบ่อยากเดือดร้อนแหม บัดนี้พอตอนเที่ยงอะ เจ้าของกับผู้ชายน่ะก็ เจ้าของให้ผู้ชายส่งแค่ว่าป้ายรถเมล์ เพราะว่า ย้านผัวเห็น บัดนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าย้านผัว ปกตินางบ่ได้ย้านผัวเด้ ก็ย้านเขาเห็น เขาก็ส่งป้ายรถเมล์ เจ้าของก็เลยแบบนั่งรถเมล์มาบ้าน ก็ย่างซะงอกซะงอก มื้อนั้นผัวบ่ไปทำงาน ผัวถ่า เพราะว่าผัวน่ะเป็นห่วงเมีย ผัวอยู่บ้านเลย ย่างนอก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 เข้ามา มาฮอดเฮือน เปิดประตูเข้าไป ผัวนั่งอยู่ ผัวเหลียวเบิ่งหน้า คำถามแรกหมู่เจ้าก็รู้ว่าผัวต้องถามหยังเนาะ ก็ต้องทุกคนล่ะ เธอไปไหนมา ประมาณว่าเธอไปไสมา เธอไปนอนนำไผ เธอไปอยู่ไส คือแบบคำถามแบบรัวมาก เจ้าของนี่แบบว่า มันผิด แล้วเจ้าของก็บ่ได้ย้านผัว เจ้าของก็เลยแบบว่า สิฮ้องสิไห้นี่บ่ได้ ต้องกลบเกลื่อนแหม ประมาณว่า ผัวก็ตั๋วว่าฉันนี่แบบว่า เอ้ย ตั๋วผัวนี่ว่า ฉันน่ะ ไปงานวันเกิดหมู่แล้วฉันแบบว่ามันก็ไหลแบบว่าฉันก็เมา ฉันก็มาบ่ได้ อันนี้ก็คือเว้าจริง แต่ว่าบ่ได้บอกผัวนะว่าหมู่เป็นผู้ชาย ผัวก็เลยถามว่าวันเกิดผู้ใด เธอไปฮู้จักได้จั่งใด เจ้าของก็เลยตั๋วว่าหมู่ที่โรงเรียน บัดนี้ผัวก็เลยว่า ให้ฉันฮู้จักหมู่เธอคนนั้นได้บ่ ฉันบ่สบายใจ ฉันอยากถามเขา เมียก็ประมาณน้องก็โวยวายว่า จะถามเฮ็ดหยัง เธอบ่เชื่อใจฉันติ ผู้ชายมันก็แมนพอ มันก็บอกเลยว่า บ่ ฉันบ่เชื่อใจเธอ ฉันบ่รู้ว่าเธอไปจั่งใด เพราะว่าด้วยอาชีพแต่ก่อนเนี่ย เธอทำงานนวด ส่ำนั้นล่ะนางก็กรี๊ดขึ้นเลยว่าซั่น สูนว่า คิดว่าเขาดูถูกเจ้าของ แต่ที่จริงอะ เจ้าของรู้อยู่เต็มอก แต่ว่าคือมันสิยอมรับบ่ได้ เข้าใจบ่ มันต้องดันไปให้สุดซอย ดันไปให้สุดฝา นางก็โวยวาย ไห้เด้บัดนี้ ไห้แล้วก็ว่า เธอนี่ดูถูกฉันจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าซั่น เธอเอาฉันมาเฮ็ดหยัง กะเข้าไปในห้องก็ปิดประตูปัง ผัวก็เคาะก็บ่เปิด ก็อยู่ในหั้นล่ะ ก็ไห้อึซึกอึซึกอึซึก แต่ว่าใจข้างในนี่คือมันสั่นแบบว่าย้านผัวรู้ อันนี้ก็ พอผัวเคาะห้องอยู่ระยะหนึ่งบ่เปิด ผัวก็เลยแบบก็เงียบไป เจ้าของก็นั่น ก็จนว่าตอนแลง ผัวก็มาเคาะห้องให้ไปกินอาหาร เจ้าของก็บ่ไป เพราะว่าเครียด เครียด ผัวก็เลยว่าขอโทษ ต่อไปเธอสัญญากับฉันได้บ่ว่ามันจะบ่เป็นจั่งซี้อีก เอาก็โอเค ก็สัญญากัน ก็กอดกัน ก็จูบกัน ก็ผ่านไปมื้อนั้น เอาบัดนี้หมู่เจ้า นางก็ชะล่าใจ บัดนี้ย้อนว่าผัวยอมเจ้าของ ห่างจากนั้นอีก 3 มื้อก็ไปโรงเรียนล่ะ ฝรั่งผู้นี้ก็เลยมาฮับเจ้าของไป บัดนี้ มาฮับเจ้าของไป ตอนมื้อนั้นเจ้าของบ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้ บ่ได้ไปเฮ็ดงานนวดเด้ บอกผัวไปโรงเรียนก็มาสั่งไป ผู้บ่าวแบบว่าเขามีคอนแทคกันเนาะ ก็ไปนำเขาบัด เขาเลยพาขี่รถเล่นออกไปนอกเมือง พอพาออกไปนอกเมืองแล้วบัดนี้อะ มันก็เพลินไปแหม เพลินไปแล้วแบบว่า เจ้าของก็ว่าต้องรีบกลับเด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็คือผัวฉันสงสัย ฉันก็อยากกลับเร็วๆ เอา ผู้ชายก็รับปาก แต่ว่ามันก็เพลินไปเลยแหม บัดนี้ ไปนะปกติอะนางเลิกเรียนน่ะ ประมาณว่า 4 โมงครึ่งนางก็ต้องฮอด แต่ว่าไปเฮ็ดงานคือนางก็ต้องว่าส่ำนี้นางก็ต้องฮอดบ้านนะ 4 โมงครึ่ง 5 โมงนางก็ต้องฮอดบ้าน บัดนี้ก็มันก็เลยไปทุ่มหนึ่งก็ทันได้ฮอดบ้านผัวก็โทรนำเด้โทรนำนี่ก็บ่รับ สิจั่งใดก็บ่รับเพราะว่ามันสั่นมันบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดคือหมู่เจ้าคนเรามันมีความผิดแหมมันก็บ่กล้ารับสิบอกว่าอยู่หั้นอยู่นี่ก็บ่รับก็ปล่อยให้โทรศัพท์ดังไปบัดนี้ผู้ชายฝรั่งผู้นี้ก็เลยพาเจ้าของแบบว่าไปเนาะ แบบว่าไปมีอิหยังกันล่ะบัดก็กลับมาส่งประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มก็คือว่าบ่ได้ส่งหม้องอพาร์ตเมนต์ที่เจ้าของอยู่เด้ส่งแบบหน้าซอยอิหยังซี้นะเจ้าของก็แบบเข้าอีกทางหนึ่งแบบว่าก็รู้ว่าทางแบบทางที่ไปอพาร์ตเมนต์เจ้าของมันไปได้สามทาง ก็คือแบบเดาใจผัวว่าห่าผัวมาลัดผัวต้องไปลัดหม้องหั้นก็เดาใจก็ปรากฏว่าก็นางก็ไปทางนี้ก็คือบ่เห็นผัวผู้ชายก็จอดเจ้าของก็ย่างย่างย่างเข้าไป ใจนี่ก็เต้นตุ้ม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  พอไปฮอดปุ๊บ เปิดประตูเข้าไปผัวก็นั่งเลย คำแรกที่ผัวบอกเจ้าของว่า ถ้า เธอมีหยังสิสารภาพบ่ เธอมีหยังสิเว้ากับฉันบ่นางก็ว่าบ่มีหยังฉันไปกับหมู่ธรรมดาผัวก็เลยมันเป็นครั้งที่สองแล้วเลยฉันบ่เชื่อเธอแล้ว เธอเก็บของแล้วเธอไปจากบ้านฉันเลย เท่านี้อะนางก็ไห้นางก็แบบว่า ไห้แบบว่าก็ว่าบ่ยอมรับก็ว่าเป็นหยังอะก็ไห้ก็โวยวายนำแล้วผัวก็ว่าเธอบ่ต้องมาโวยวายกับฉันเพราะว่าฉันไปถามหมู่ที่ว่าโรงเรียนแล้วเธอบ่ได้ไปโรงเรียนเธอบ่ได้ไป เธอบ่ได้ไปโดนแล้ว เธอบ่ต้องมามารยากับฉัน เธอสิไปไสก็ไปเขานี่เอาเสื้อผ้าน้องนี่ใส่กระเป๋าเขาโยนให้เลย โยนให้ว่าเธอไปซะ บ่ต้องมานอนบ้านฉันฉันบ่เอาเธอฉันจะไปยกเลิกทุกอย่างของเธอเลยสิแล้วไหม เจ้าของก็ไห้เสียใจอยู่บัดนี้ก็ออกมา ออกมาก็โทรหาผู้ชายผู้ชายก็เลยว่า มีอิหยังเกิดขึ้น เจ้าของก็เลยบอกให้เขาฟังเขาก็เลยมารับเจ้าของพอมารับเจ้าของแล้วก็เขาก็เอาไปอพาร์ตเมนต์เขาแหละผัวก็บ่ตามเด้ ไปฮอดอพาร์ตเมนต์เจ้าของแล้ว บัดนี้ก็อยู่นำกันเจ้าของก็หวังว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นที่พึ่งคนใหม่ บัดนี้ก็อยู่นำกัน พออยู่ได้3 มื้อล่ะผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่า บัดนี้ เธอต้องไปหาหม้องอยู่หม้องใหม่เด้อว่าซั่นเธอก็ต้องกลับไปหาแฟนเธอ น้องก็เลยว่าเป็นหยังผู้ชายคนนี้บอกว่า ฉันน่ะ มีเมียอยู่แล้ว ก็บ่รู้ว่าเมคหรือบ่เมคประมาณว่ามีเมียอยู่แล้วซึ่งบ่มีเมียแบบว่าเป็น girlfriend เขาที่ว่าโตจริงเขาแล้วก็ผู้สาวเขาสิมา น้องก็แบบว่าช็อกในอึ้งก็ว่าอ้าวในตอนนั้นเธอว่าเธอบ่มีเมียล่ะ ผู้ชายก็ว่าก็แค่ฉันพูดเพราะว่าฉันอยากมีอิหยังกับเธอเธอนี่เป็นคนสวยฉันสนใจเธอฉันอยากมีอิหยังกับเธอฉันก็เว้าไปแล้วซึ่งแบบว่าตอนนี้แบบว่าโตจริงฉันสิมา แล้วก็ผู้ชายนั่นก็เลยว่า เอาเงินให้น้อง เอาเงินให้ ก็เอาให้ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 40,000 ล่ะ เอาให้ ก็ว่า เออ เธอสิคืนไปหาผัวเธอหยังเธอก็ไป แต่ว่าฉันบ่อยากไปส่ง เพราะว่าฉันบ่อยากมีเรื่อง ฉันบ่อยากมีปัญหา แล้วก็เลยว่าพรุ่งนี้อะเธอต้องไปเลย เจ้าของก็ได้แต่นอนไห้แหม เสียใจบัดนี้ ยามมื้อเช้ามาน่ะ เขาก็ไปส่งเจ้าของป้ายรถเมล์ ก็ให้เจ้าของกลับ เจ้าของก็เลย พอกลับไปบ้านน่ะ ผัวล็อกบ้าน แบบว่าผัวเปลี่ยนกุญแจเบิดเลย ก็เข้าบ้านบ่ได้ ผัวไปเฮ็ดงาน เจ้าของก็นั่งถ่าผัวจนว่าเขาเลิกงานเขากลับมาแหละ เจ้าของก็เลยมาเว้ากับเขา เขาก็เลยบอกว่า เขาบ่เอาน้องแล้ว เออ ฉันรู้ว่าเธอต้องไปกับผู้ชายแน่นอน แต่ว่าฉันบ่อยากสืบ เพราะว่าฉันบ่อยากเจ็บ ฉันก็จะให้เธอกลับไทย หรือว่าเธอจะไปอยู่หม่องอื่นเธอก็ไป แต่ว่าฉันบ่ให้หยังเธอ เพราะว่าเธอเฮ็ดผิด น้องก็ได้มาสะท้อนใจ มาสะท้อนใจว่าเจ้าของบ่น่าเฮ็ดจั่งซี้ ตอนนี้ก็คือแบบไปขออาศัยที่ว่า ซุมที่ว่าเฮ็ดงานร้านนวดนำกันน่ะแหม ไปขอแบบว่าค่าอยู่นำเขา ไปแชร์ เขาเลยบอกว่า เดี๋ยวให้เจ้าของไปหาหม่องอยู่เอง คือเขาให้อยู่ได้แค่ว่าเดือนเดียว เพราะว่า เขาบอกว่าเขาก็สิย้ายไปอยู่หม่องอื่นแล้วนะ เขาบ่อยู่หม่องนี้ แล้วซึ่งเจ้าของขอไปนำเขา เขาบ่ให้ไป เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปอยู่กับแฟน เขามีผู้บ่าว ผู้บ่าวจะเข้ามาอยู่ น้องก็เลยมาสะท้อนใจว่าเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้อยู่นี่ต่อได้ มันคือเป็นจั่งซี้ ชีวิตจากที่ว่าอยู่ดีๆ แหม ย้อนว่าไปเฮ็ดงานนวดแล้วก็ไปติดไปเหลิง แล้วก็ฝรั่งคนนั้น ข้อยถามอยู่ แล้วฝรั่งคนนั้นมาใช้บริการอีกบ่ มานวดบ่ คือหายไปเลย บ่มาอีกเลย บ่เห็นเขาอีกเลย นับจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ก็คือ 3 อาทิตย์แล้ว น้องก็พยายามว่าลงในหั้นน่ะแหม หาแบบว่าหารูมเมทที่ว่ามาแชร์ค่าห้อง ก็พยายามหา หา หาอยู่ ก็ว่าก็มองไว้ ก็มีคนสนใจแบบติดต่อมาอยู่ ว่าให้ไปอยู่นำกัน เอา เรื่องนี้ก็มาเป็นอุทาหรณ์ไว้จั่งซี้ล่ะ แบบว่าย้อนอยากได้เงินหลาย ย้อนแบบว่า ลูกค้าแบบขาประจำเนาะ มา มันก็เลยเฮ็ดให้เพลินไปนำเขา แล้วเขาหล่อนำล่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาโสด บางทีอะ เจ้าของมันก็ฝันไปน่ะแหม อยากมีชีวิตว่าเขามีเงิน เจ้าของย้อนความบ่รู้จักพอละน้องว่ามันก็เลยเฮ็ดเป็นจั่งซี้ เอาจ้ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ข้อยแหน่เด้อ เบิ่งคลิปจ้ะ มาติดตามคลิป ให้ลงให้ซุมื้อจ้ะ ถ้าบ่ได้ไปหยัง เอาจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า